เกือบหลับ แต่กลับมาได้ <laughs> แหม่ มันต้องมี emotional นิดนึงเนาะนะฮะ คือ ก็พูดไปอยู่เนาะตอนที่เราเจอทีมใหญ่เจออาร์เซนอลเจอแมนซีเนี่ยคือเขาก็จะเล่นเกมรุกเราก็จะเป็นฝ่ายรับนะฮะเราก็จะรับอย่างมีวินัยนะฮะแล้วเราก็รอสวนกลับไปอย่าง อดทนนะฮะ คือสิ่งที่แมนยูตอนนี้ทำได้ดีก็คงจะเป็น way นั้นแหละนะฮะแต่ way ที่ว่าเราต้องเล่นเกมรุกบุก เอาแต้มบุกเอาคะแนนเนี่ย แล้วมีคู่ต่อสู้ที่จี๊ดใจเหมือนกันอย่างฟูแล่มเนี่ย แม่ ก็ทำให้เราหวุดหวิดได้เหมือนกันนะฮะ แล้วเป็นช่วงที่ฟูแล่มเขาก็อยู่ในช่วงที่ดีด้วยนะครับอยู่ในช่วงขาขึ้นด้วยอะไรอย่างนี้นะครับเราก็ นักเตะแต่ละคนที่โอ้โหคือแต่ละคนก็ ชื่อชั้นไม่ธรรมดานะราอูล คิเมเนสเนี่ย เด็กเก่าของ วูฟเนาะนะฮะแล้วก็ มี อีโวบี้ใช่ป่ะอีโวบี้แล้วมี แฮร์รี่วิลสันใช่ป่ะคือโอ้แต่ละชื่อก็คือว่า ถือว่าโอเคเลยอ่ะถือว่าวันนี้ก็จี๊ดจ๊าดได้เรื่องอยู่เหมือนกันนะฮะ ก็สร้างความรำคาญให้กับเราได้อะไรอย่างนี้นะฮะ แต่ก็ นะ กลับมาได้ <laughs> สวัสดีทุกคนครับนี่คือเนิร์ดบอลนะครับวันนี้นะครับก็เป็นหลังเกมนะครับคุยหลังเกมกับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเปิดบ้านรับฟูแล่มนะครับในนัดที่เรียกได้ว่าก็ดราม่านะฮะดราม่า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 ได้แหละนะครับ ก็จบที่ผล 3-2 นะฮะก็คือเรา นำไปก่อน2ลูกนะฮะนำไปก่อน 2-0 นะฮะแล้วอยู่ดีๆก็ ทำให้ตัวเองสะดุดนะฮะแล้วก็ปล่อยให้เขา ลากเลือดมาเก็บ 2-2 ได้นะฮะ ดี ดีเหลือเกินนะฮะที่วันนี้เปลี่ยนตัวแล้วเฮ้ยมันให้ผล ในทางที่ดีนะฮะ มีลูกที่เรียกว่าก็ได้เห็นความเป็นเพชฌฆาตนะฮะที่เรา ต้องการสิ่งเหล่านี้อยู่จากเบนจามินเชสโก้นะครับก็โชว์เข้าไป1ดอกนะฮะก็ทำให้วันนี้นะฮะเราก็ หวุดหวิดแต่ก็ชนะมาได้นะครับแล้วก็เก็บ3แต้มตอนนี้เราขึ้นไปอยู่อันดับที่4อีกครั้งหนึ่ง <laughs> ใครเนาะที่มันบอกว่าเอ๊ะสวัสดีท่านไต่เท้าเอ๊ะใครเนาะ <laughs> สวัสดีท่านไต่เท้ากลับเหมือนกัน <laughs> แล้วก็ตอนนี้เป็นที่4นะครับมีคะแนน41คะแนนก็ ความจริงอ่ะ การที่ได้40คะแนนขึ้นไปแล้วมันก็เป็นการการันตี เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับในเชิงทฤษฎีว่าเราจะไม่ตกชั้น พรีเมียร์ลีกแน่นอนครับเย่ <laughs> เย่ ใครจะมาแบบมาแซวว่าเอ้ยเดี๋ยวอีกสักพักเล่นไปแชมเปี้ยนชิพโอ้โหโอ้โหไม่ใช่ฤดูนี้ คุณพูดอย่างนั้นกับผมไม่ได้คุณพูดอย่างนี้กับแมนยูไม่ได้ <laughs> ขอโทษผม40แต้มแล้วนะ <laughs> มีความสุข <laughs> นะโอ้ยเป็นบ้าเป็นบอนะครับชนะมาได้นะครับก็เป็นนัดที่3นะครับในสมัยของไมเคิล คาร์ริคนะครับที่ก็ยังคงเก็บชัยชนะไปได้แต่นัดนี้อย่างที่บอกไปแต่ต้นนะครับว่าพอเราต้องเล่นเกมที่เป็นทีมที่เล่นเกมรุกมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะมีคือถามว่าเกมรุกอะผมว่าเกมรุกเราก็หวือหวาแหละเกมรุกเราก็ทำได้ดีแหละนะฮะแต่ปัญหาคือ รายละเอียดเกมรับนี่สิคือเท่าที่ผมจังหวะสังเกตนะโอเคถ้าเกิดเรา ละเว้นไอ้จังหวะที่แฮร์รี่แม็กไกวร์ ไปสกัดแต่สกัดไม่โดนราอูล คิเมเนสเนาะแล้วกลายเป็นใบเหลืองนะฮะแล้วก็ถูกให้ลูกจุดโทษนะครับก็เป็นสิ่งที่โอเคก็ต้องยอมรับกันไปว่าอันนี้คือเขาบอกอย่างนั้นว่าอ่ะก็คุณเสียบสกัดแล้วคุณไม่เจอบอลคุณก็ต้องโดนลงโทษไปคือถามว่ามันก็เป็นแผลของทีมรับไหมมันก็คงต้องมีส่วนแหละนะครับในการที่เราโดนลูกโทษเนาะ นะครับแต่ไอ้ลูกที่ มีอะไรนะ ดาวยิงชื่ออะไรเควินใช่ป่ะของทางฟูแล่มเนี่ยยิงไปได้นี่คือแบบโอ้แล้วยิงก็แบบ โอ้ก็ยิงระยะใช้ได้อยู่เหมือนกันไกลใช้ได้อยู่เหมือนกันนะฮะแต่ก็คือถามว่าลูกยิงมันแรงดีมันสวยไหมมันก็อาจจะใช่แหละแต่คือเราก็ เราปล่อยให้เขายิงแล้วเราปล่อยให้เขาทำเกมอย่างนี้ได้ยังไงอะ คือแบบเนี่ยรายละเอียดเล็กๆน้อยๆเนี่ยของเกมรับเนี่ยยังมีจุดผิดพลาดอยู่นะครับทำให้แมนยูเราก็ มาเสียประตูตีเสมอนะครับคือทำให้แทนที่เราจะได้3แต้มแน่ๆนะฮะอยู่ดีเราหวุดหวิดเกือบจะได้แต้มเดียวนะฮะอย่างที่บอกคือถ้าเกิดรอบเนี้ยไม่มีการเปลี่ยนตัวที่ คือเรียกได้ว่าตอนเนี้ยเบนจามินเชโก้ลงมาคือตอนแรกผมก็แอบ กังวลอยู่เหมือนกันว่าโอ้โหเบนจามินเชโก้พอ มันมีช่วงฟอร์มดีของเขาอยู่จังหวะหนึ่งเนาะตอนสมัย ท้ายๆอโมริมมาจนถึงช่วงเปลี่ยนผ่านก่อนที่มันจะมาเป็นคาริกเนาะก็คิดว่าโอเคเอ้ยเหมือนน้องมันจะมีความมั่นใจมากขึ้นแล้วก็ถูกพักไปแต่ถูกพักด้วยเหตุผลที่ว่าคือ เกมของการทำเกมรุกอ่ะมันอาจจะต้องใช้ตัวจิ๊ดจ๊าดหน่อยแล้วก็ตัวเป็นตัวมีประสบการณ์ในพรีเมียร์ลีกหน่อยก็เลยเป็นเอบูโมที่ได้รับโอกาสนั้นไปนะครับแล้วก็เชสโก้ถูกพักไปนะครับก็เลยคิดว่าโอ้โหพอน้องถูกดันลงไปเป็น ตัวสำรองแล้ว รอเป็น super sub เนี่ย เราก็ยังไม่ make sure ว่ามันเด็กมันใจมันจะ มีความแข็งแกร่งพอที่จะดึงตัวเองขึ้นมาแล้วกลายมาเป็น super sub ที่ดีได้หรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่วันนี้อ่ะพิสูจน์และความจริงพิสูจน์ดอกหนึ่งด้วยซ้ำเพราะว่า ลงไปแล้วเกือบจะทำประตูได้นะฮะเหมือน โหม่งมั้งใช่ไหมน่าจะโหม่งหรืออะไรสักอย่างอะโหม่งไปชนเสาไปเช็ดเสาแต่ไปเช็ดเสานอกแล้วไปหลุดอะไรอย่างนี้แล้วมันไม่เข้าประตูนะฮะก็ เป็นอะไรที่เสียดายนะครับ ก็นั่นแหละคือว่าวันนี้อ่ะสิ่งหนึ่งที่เราคิดว่าอาจจะสบายใจขึ้นมานิดนึงคือเบนจามินเชโกสามารถทำประตูได้นะครับก็ถือว่าได้ปลดล็อก สิ่งที่เรียกว่าตอนนี้ตัวเองอาจจะยัง โอเคอาจจะยังไม่สามารถซื้อใจคาริกได้แต่ก็คิดว่าถ้าเกิดจุดนี้มันเป็นจุดพลิกที่ดีแล้วอาจจะทำให้คาริกพิจารณาโอกาสในการให้เชสโก้กลับมาเป็นกองหน้าตัวเป้าก็น่าสนใจนะครับเดี๋ยวรอดูกันก่อนแล้วกันว่าเกมหน้าน่าจะเจอสเปอร์ผมจำไม่ผิดนะ ว่าจะเป็น way ไหนแต่ผมก็แอบคิดอยู่เหมือนกันว่าถ้าเกิดใช้เอโมโมเหมือนเดิมก็ยังโอเคนะถึงแม้ว่าเอโมโมวันนี้จะไม่ทำประตูเนาะแต่ผมคิดว่าไอ้จังหวะหลายๆจังหวะเนี่ย คือวันนี้อาจขาดความคมสำหรับเอมบูโมเนาะแต่คิดว่าหลายๆจังหวะเอมบูโมก็ยังทำได้ดีนะครับก็ยังมีเกมที่ น่าลุ้นน่าตื่นเต้นอยู่เหมือนกันนะครับแล้วก็วันนี้ก็หลายๆคนที่เป็นตัวเด่นๆในแดนหน้าก็ถือว่าโอเคกันหมดไม่ว่าจะเป็นบูโน่ อามัดนะฮะอามัดได้ยินชื่ออามัดมากขึ้นในนัดนี้นะครับแล้วก็คุณย่าคุณย่าอันนี้เราต้องพูดถึงคุณย่าทำประตูด้วยนะครับก็เรียกได้ว่าได้โชว์ท่าเต้น <laughs> ซัมบ้านะครับแล้วก็ทำประตูด้วย connection ที่เรียกว่า Brazilian connection นะครับเป็น พี่คาเซมิโร่นะครับส่งให้น้องนะฮะก็ส่งให้น้องแบบ เหมือนมีจังหวะหนึ่งผมเห็นภาพช้าเนาะเหมือนจังหวะหนึ่งเหมือนพี่ใหญ่แบบพี่คาเซมิโร่อะ ส่งแบบไม่มองด้วย <laughs> สัญชาตญาณล้วนๆ <laughs> แล้วก็ไปถึงนะฮะโอ้โหแล้วก็เป็น Brazilian connection ที่ทำให้ รุ่นน้องอย่างคุณย่าทำประตูได้นะครับแล้วก็อีกลูกหนึ่งคาเซมิโร่นะครับมันอาจจะดูแปลกๆนิดนึงนะผมดันไปพูดลูกที่3ไปลูกที่2แล้วกลับไปลูกที่1นะฮะ <laughs> แต่ลูกแรกอันนี้เราก็ต้องให้เครดิตนะครับพี่ใหญ่คาเซมิโร่นะครับก็ถือว่าได้อ่ะถ้าเกิดเราให้ MVP จริงผมคิดว่าวันนี้ยังไงก็ต้องเป็นคาเซมิโร่ที่ต้องได้ MVP สำหรับตัวผมนะเพราะว่าโอเค1ประตู1 assist ใน โอลด์แทรฟฟอร์ดและน่าจะเป็นโอลด์แทรฟฟอร์ดหลังจากที่ คาเซมิโร่ได้ประกาศที่จะ อาจจะไม่ได้ไปต่อกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในฤดูกาลหน้าอะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงเวลาที่เขาจะเก็บเกี่ยว moment ดีๆประสบการณ์ร่วมกับช่วงเวลาสุดท้ายของเขาที่มีต่อแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็วันนี้ก็ถือว่าโอ้โห ฟอร์มคุณพี่ใหญ่เนี่ยก็คือได้เรื่องนะฮะได้ที่นะฮะก็ ทำให้เกมแดนกลางของเราก็ ดีนะฮะคือเนี่ยแหละถ้าเกิดวันนี้ผมจะชมนะผมจะชมหน่อยๆอ่ะผมจะชมมากหน่อยอ่ะผมจะชมแดนหน้านะฮะแดนหน้า4ตัวนะครับแล้วก็แดนกลางอีก2ก็คือคาเซมิโร่แล้วก็ล็อบบี้ไมนูนะครับอันนี้ไม่ใช่ล็อบบี้ผิดคอบบี้สิคอบบี้ไมนูนะฮะก็ต้องชื่นชมเพราะว่า น้องเล่นคือเล่นประสานงานเขาอกเข้าใจกับคาเซมิโร่กันดีมากแล้วก็ หลายๆครั้งก็มีโอกาสในการช่วยในการทำเกมรุกนะฮะแล้วก็เกมรับก็ถือว่าโอเคนะฮะถือว่าโอเค แต่นี่แหละผมว่ารายละเอียดในช่วงของ ท้ายๆเกมเนี่ยแหละที่เราดันมาพลาดกับอะไรจุดเล็กจุดน้อยที่โอเคอ่ะเป็นการเสียจุดโทษก็เรื่องที่1อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ต้องรับไปสำหรับตัวของแฮร์รี่ มักไกวร์เนาะ อีกเรื่องนึงก็คือนั่นแหละผมว่า ลูกที่ทำให้เราเสีย ตีเสมอเนี่ยนั่นแหละ อันนี้คือสิ่งที่ต้องไปแก้กันนะครับเพราะว่าคือในจังหวะที่ทุกๆอย่างมันอยู่ในจุดที่เราพอจะสามารถควรจะต้องเก็บโมเมนตัมไว้กับเราเอาไว้อะ 2-1 มาแล้วอะ เราควรต้องมีลูกที่3ยิงกลับไปอะไรอย่างเงี้ยเพื่อที่จะเป็นการปิดประตูแพ้อะไรอย่างเงี้ย ดันไปปล่อยให้เขาเหมือนกับได้ใจอะไรเงี้ยแล้วก็แบบนะ กระชากจิตตัวเองกลับมาได้กลับมาลุ้นได้นะฮะดีที่ว่าอีก 2-3 นาทีถัดมานั่นแหละเซสโก้จบ ปิดท้ายให้นะฮะก็เป็นการปิดเกมที่ก็ ลุ้นจนหยดสุดท้ายจริงๆนะครับเพราะว่าต่อเวลาไปอีกประมาณ 7 8 9 นาทีใช่ไหม9 นาทีนะครับโอ้โหต่อเวลากันสนุกสนานเลยนะฮะ แต่ก็ทำไงได้อะมันจะมีช่วงหนึ่งที่เขาดู VAR เนาะเพราะว่าความจริงอ่ะ ความจริงจะบอกไปว่ามันมีการเตือนภัยมาระดับหนึ่งอยู่เหมือนกันนะสำหรับฟูลแลมเนี่ยก็คือว่า ผมว่าโอเคครึ่งแรกเขาอาจจะทำหน้าที่เขาเรียกว่าอาจจะยังไม่ได้แบบ ปฏิปต่อกันได้เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยแต่ครึ่งหลังมาผมว่ามันอาจจะเป็นเรื่องของการเปลี่ยนเกมด้วยเนาะที่ว่า มาโกซิวาใช่ป่ะเป็นโค้ชเนาะก็คือเฮดโค้ชของเขาเนี่ยคือเปลี่ยนเกมลงมาแล้วกลายเป็นว่าเฮ้ยเกมมันดูดีขึ้นนะฮะเกมมันมีโอกาสมากขึ้นนะฮะแล้วนักเตะที่เป็นตัวสำรองก็ลงมาทำประตูได้อะไรอย่างงี้นะฮะ ก็นี่แหละฮะผมว่า และอีกจุดหนึ่งคือตอนจุดที่เราโดน VAR ตอนนั้นอ่ะมันก็เตือนอยู่เหมือนกันนะว่าเกมรับของเรากำลังจะพลาดได้กับฟูแล่มแล้วนะโชคดีเหลือเกินที่ VAR ริบคืนนะฮะประตูนั้นไม่สามารถเป็นประตูแรกของทางฟูแล่มได้นะฮะอ่ะแต่ก็นั่นแหละครับผมว่าต้องปรับแก้ครับโอเคตอนนี้ผมว่าในแง่โจทย์ของเกมรุกอะผมว่าการทำเกมรุกถามว่าทำได้ไหมทำได้นะครับแต่ ก็ยังคาดหวังประสิทธิภาพเข้มข้นกว่านี้นะผมว่ามันถ้าเกิดเขาเล่นกันดุดันกว่านี้อีกนิดนึงนะผมว่ามันจะทำให้ แมนยูมีโอกาส เหนาะๆได้หลายครั้งกว่านี้อันนี้ผมว่ายัง ต้องไต่ระดับขึ้นไปอีกหน่อยนึงอะเนาะสำหรับเกมรุกเนาะแต่ถามว่าทำได้ดีไหมทำได้ดีนั่นแหละไม่งั้นเราคงไม่สามารถได้มา3ประตูหรอกนะฮะอันนี้ก็ทำได้ดีแต่ ส่วนหนึ่งก็ต้อง พูดเหมือนกันว่าก็ต้องมีทำการบ้านเพิ่มเติมหลังจากนี้นะครับเพราะว่า อันเนี้ย อาจจะดีที่ว่าฟูแล่มไม่ได้แพ็ค กันแบบแน่นๆขนาดนั้นแต่ถ้าเกิดเมื่อไรเราเจอทีมระดับลงไปอีกเลเวลหนึ่งอะ ทีมที่อยู่ค่อนล่างของตารางอะไรอย่างเงี้ย ทีมพวกเนี้ยเขาก็จะเป็นเกมรับที่แบบรับจ๋าๆเนาะรับแน่นๆเนาะก็คือแพ็คกันแน่นกว่านี้พื้นที่มันจะเล่นกันได้ยากกว่านี้นะครับก็เป็นสิ่งที่ต้องระวังให้ดีแหละนะครับคือเกมรับแตกแถวไม่ได้เลยเกมรับมีวินัยต้องทำยังไงก็ต้องเป็นอย่างนั้นไปเสมอนะครับแล้วก็พยายามประคองให้ทุกๆอย่างอยู่ในจุดที่ถึงแม้กระทั่งเราอยู่ในโมเมนตัมที่ดีกว่าเราก็ควรต้องระวังเกมรับมากกว่านี้นะครับคือสิ่งที่ผมคิดว่าเฮดโค้ชอย่างคาริกแล้วก็ผู้ช่วยไม่ว่าจะเป็นสตีฟฮอลแลนด์นะฮะไม่ว่าจะเป็นโจนาธาน วูดเกตใช่ป่ะ หรือว่าจอห์นนี่อีแวนส์นะครับ แล้วก็ความจริงมีคนนะ อะไรนะทาวิสบินเนียนใช่ป่ะ อะไรสักอย่างนะฮะ ต้องกลับไปทำโจทย์นี้ให้ดีขึ้นนะฮะ ในแง่ของการทำให้เกมรับมันต้องมีประสิทธิภาพที่ดีกว่านี้นะครับ หวังว่านัดต่อไปที่เราเจอกับสเปอร์จะทำได้แล้วกันนะฮะ แล้วก็สเปอร์ จะเป็นยังไงนะฮะ ในช่วงเวลาที่ผมก็คิดว่า ถึงแม้ว่าโทมัสแฟรงค์จะทำให้สเปอร์นี่คือได้เขาเรียกนะ เข้ารอบต่อไปเรียบร้อยแล้วเนาะนะฮะ แต่ในพรีเมียร์ลีกเนี่ยผมว่า <laughs> ก็นะ อารมณ์เหมือนปีฤดูกาลก่อนนะที่แมนยูเป็นนะ <laughs> อยู่อันดับแถวๆ14 15 13อะไรอย่างนี้นะฮะ คือ วันนี้เราก็ไม่รู้นะ เพราะว่าเหมือนเขาจะต้องแข่งกับแมนซีต่อไปเนาะ เจอแมนซีเนี่ยซึ่งก็โอกาสจะแพ้ผมว่าก็ค่อนข้างสูงแหละนะครับ เว้นแต่ว่าถ้าเกิด แมนซีเล่นไม่ดีขึ้นมาก็อีกเรื่องหนึ่งเนาะนะครับพลาดขึ้นมาก็อีกเรื่องหนึ่งเนาะ นะครับ ก็หวังว่าอ่ะ ก็หวังลึกๆแล้วกันว่ารอบหน้านัดต่อไปที่เราไปเจอสเปอร์เราจะเผด็จศึกสเปอร์ได้ นะฮะหลังจากเรา เหมือนผูกปีแพ้เขาเหมือนกัน <laughs> หนักแพ้ด้วยมั้งใช่ไหมเอาเหอะขอเหอะนัดหน้านะฮะชนะสเปอร์ให้เป็นแรงใจเป็นกำลังใจให้แฟนบอลคนนี้หน่อยรู้สึกว่าเฮ้ยเราสามารถถอนคำสาปลายนี้ได้สักทีนะฮะกับที่ว่าเราเจอสเปอร์ทีไรเราก็จะไม่มีโอกาสชนะสักทีไปอะไรอย่างนี้นะครับขอเหอะนะนัดหน้านะฮะโอเคและนี่คือทั้งหมดกับเนิร์ดบอลวันนี้นะครับก็คุยกันแบบที่ดีใจนะฮะดีใจที่กลับขึ้นอันดับ4นะฮะได้เรียกใครบางคนเป็นท่านใต้เท้าอีกครั้งหนึ่งนะฮะแล้วก็โดยทฤษฎีแล้วถือว่าเราได้การันตีการอยู่รอดในพรีเมียร์ลีกในปีต่อไปนะฮะ <laughs> ใครจะว่าไงไม่รู้แต่ผมว่า ก็ดีใจได้แหละเรื่องนี้นะฮะโอเคนี่คือทั้งหมดครับสำหรับวันนี้ครับเจอกันใหม่โอกาสหน้า นัดหน้าสเปอร์เป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกันสวัสดีครับ